เป็นพนักงานบริษัทค่ะจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งพวกกล้องวงจรปิดค่ะ ตอนเช้าจะขายข้าวเหนียวหมูทอดก่อนแล้วถึงจะทำงานประจำค่ะ
ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะอยู่ใกล้กับโรงเรียน ทางรัฐบาลได้อุดหนุนงบประมาณ เมื่อโรงเรียนได้รับงบประมาณแล้วก็นำไปแบ่งเบาภาระนะครับของผู้ปกครองในเรื่องของค่าเครื่องแบบ
ก็ดีใจนะคะที่ได้แบ่งเบาภาระเราทั้งแบบชุดนักเรียนรองเท้า อุปกรณ์การเรียนเงี้ยค่ะ
อุดหนุนจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการช่วยเหลือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ support ส่งเสริม สนับสนุน อุดหนุน การเข้าถึงทรัพยากรก็จะมีมากขึ้น อุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถจัดหาให้มันเกิดความพร้อมได้มากยิ่งขึ้น เราไม่ได้ให้ท่านเนี่ยดิ้นรนส่งเสียลูกคนเดียวนะ แต่เราก็มีการ support จากส่วนกลางลงถึงตัวของนักเรียนโดยผ่านโรงเรียนครับ
ค่าเครื่องแบบจากเดิมที่ได้ 1 ชุดนะครับก็จะเป็น 2 ชุด การพัฒนาผู้เรียนเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์แล้วก็ยกระดับคุณภาพการศึกษา
เราจะมีโครงการส่งเสริมศักยภาพทางภาษาอังกฤษของผู้เรียนครับ เราก็จะนำเงินอุดหนุนไปจัดกิจกรรมที่เด็กได้มากกว่าสิ่งที่เขาอยู่ในห้องเรียนนั่นคือค่ายภาษาอังกฤษ เด็กจะผลัดเปลี่ยนกันมากล่าว speech หน้าเสาธงเป็นกิจกรรม English Wednesday ครับผม
Right in the heart of the city, a small school is hidden here. This place is called Khamchiang School.
We have learned that here, having excellent knowledge of English has made our little school the biggest world.
เพราะว่าอุดหนุนเนี่ยก็คือการให้อะไรกลับไปกับสังคมกับตัวนักเรียน มันคือการ support นักเรียน ในเชิงของความรู้ทักษะต่างๆ ที่เราสอนเขา support เขาในเชิงของจิตใจของเขาด้วยนะครับ มันก็เป็นความหมายของคำว่าอุดหนุนด้วยเหมือนกัน
ช่วยประหยัดในค่าใช้จ่ายค่าครองชีพ เช่น สมุดดินสอเครื่องแต่งกาย
เวลาไปทัศนศึกษาที่ไหนโรงเรียนเขาออกค่าใช้จ่ายหมดเลย ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยอะค่ะ
ก็อยากฝากให้กับลูกศิษย์ลูกหาของครูทุกคนนะครับ แล้วก็เยาวชนเนี่ยได้ดำเนินเส้นทางของตนเองไปในทิศทางที่ดี แล้วก็เติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของประเทศของเราครับผม
ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นคนดีของสังคม แม่ดีใจนะ ที่บัตเตอร์ใฝ่ดี เรียนดี อยากให้บัตเตอร์เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป
ถ้าบัตเตอร์จบม.3 หรือก็จบปริญญา เดี๋ยวบัตเตอร์จะเอาเงินมาให้แม่นะ แล้วก็ จะเอาความสำเร็จประสบการณ์มาเล่าให้แม่ฟังนะ The school supports me, so in the future I want to support the school.